พอดีคันนี้เข้ามารับ service แล้วก็เดี๋ยวจะติดแผ่นกันหนูแล้วกันเนาะก็ถือโอกาสทำเป็น content เอามาแชร์ให้เพื่อนๆว่าวิธีการเป็นอะไรยังไงเนาะเนี่ยแผ่นกันหนูที่คันนี้ซื้อมาเนาะมันจะมี2แบบนะครับ แบบเซาะร่องอย่างเงี้ยเพื่อยังให้อากาศเข้าได้อยู่นะครับกับอีกแบบเป็นแผ่นเรียบเลย นะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดแผงจิ้งหรีดนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีรางน้ำ อันนี้ผมถอดที่ปัดน้ำฝนออกแล้วนะ ปัดที่ปัดน้ำฝนถอดกลับข้างกลับข้างเดี๋ยวเรายกตัวนี้ออก ปกติจะมีหมุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีแล้ว เหลือตัวเดียว เราก็ถอดหมุดออกมาก่อน ถอดหมุดปุ๊บดึงได้เลย ครับดึงแล้วอย่าเพิ่งกระชากออกนะ มันจะมีท่อน้ำฉีดกระจก ปลดออกก่อน พอเรายกแผงจิ้งหรีดออกปุ๊บเราจะเหลือรางน้ำเราก็ต้องเอาออกด้วยเพราะว่าดีเดี๋ยวคันนี้ต้องทำการล้างลิ้นตั้งวาล์วต้องถอดแผ่นนี้เพราะเราติดเหล็กค้ำมันจะทำงานลำบากนะครับซึ่งในแผ่นกันเนี่ยเห็นไหม เราจะมีช่องอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดเข้าตรงนี้นะครับซึ่งตัวแผ่นกันเนี่ยเขาจะทำเว้าหลบมาให้นะครับเดี๋ยวเราก็คลีนทำความสะอาด เพราะตัวแผ่นสแตนเลสกันนั้นนะเขาจะติดกาวสองหน้ามาให้เป็นของ 3M เนาะแล้วก็เล็งให้ดีแล้วก็แปะติดเข้าไป นะครับแผ่นจิ้งหรีดออกแล้วก็ถอดแผ่นรางน้ำออกนะครับซึ่งจะมีน็อต1 2 3 4 5 ตัวเนาะ เป็นน็อตเบอร์ 10ทั้งหมด
ตอนแรกมันเปิดพร้อมเลยว่ามันจะ สองห้า
มันจะมีน็อตยึดรางน้ำแล้วก็ยึดชุดก้านปัดน้ำฝนเนาะเราลืมอีก2ตัว ตอนขันน็อตเนี่ย ตอนขันน็อตออกพวกนี้ให้ระวังนะครับต่อด้ามยาวๆนะครับด้ามลูกบ้องยาวอย่าใช้ด้ามสั้นเพราะจังหวะขันออกเนี่ยบางทีมันจะไปตีกระจกแตกให้ระวังด้วยนะครับเจอกันบ่อย แล้วก็ยกแผงรางน้ำออกซึ่งการยกแผงรางน้ำออกก็ต้องให้ระวังชุดมอเตอร์ปัดน้ำฝนเนาะอย่ายกออกมาตรงๆให้เรายกนะครับยกชุด มอเตอร์ปัดน้ำฝนออกนิดนึงแล้วค่อยๆยกสไลด์ออกมานะครับอย่าดึงตรง นะวิธีดึงสไลด์เพราะอะไรให้ระวังกระปุกน้ำมันเบรกด้วย นะครับ นะครับ ตอนเรารื้อชุดแผงจิ้งหรีดอะรางน้ำออกเพื่อจะติดแผ่นกันหนูเนี่ยเรายังสามารถใช้ขั้นตอนเดียวกันเนี้ยสำหรับพ่อบ้านสาย DIY ที่อยากจะเปลี่ยน หัวเทียนเองนะครับ เนี่ยเราต้องถอดสภาพเนี้ยนะครับเราหัวเทียน ถ้าเปลี่ยนหัวเทียนเราก็มาที่ชุดข้างหลังเนี้ยนะครับข้างหลังเนี้ย เราจะเห็นคอยจุดระเบิด1 2 3 4นะครับหัวสี่จะในกล้องจะเห็นยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมพยายามถ่ายให้ มันมืดนิดนึงเนาะ เนี่ยแล้วก็เอื้อมถอดนะครับ เนี่ย มันจะมีน็อตยึดมีปลั๊กนะอันนี้เป็นปลั๊กนะครับน็อตยึดจะอยู่ด้านข้างนี่นะครับ เราก็ถอดทีละหัวทีละหัวแล้วก็ใช้ลูกบล็อกหัวเทียนถอดไขออกมา ทำงานได้สะดวกกว่านะครับ เป็นจุดเดียวกัน วางแผนให้ดี ให้ดูเป็นคลิปต่อเนื่องจากที่ทำตะกี้นะว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวเทียนอ่ะ อันเนี้ยถอดชุดท่อร่วมไอดีออกเนาะเพื่อให้เห็นโล่งๆอย่างเงี้ยว่าเนี่ย คอยจุดระเบิดแล้วปลั๊กพวกเนี้ยเนี่ยมันจะอยู่สภาพนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนหัวเทียนจริงก็ไม่จำเป็นต้องถอดท่อไอดีอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันจะวุ่นวายไปหมด เราแค่เอื้อมมือแต่เนี้ยก็ถือจังหวะที่เราต้องรื้อโอเรารื้อทำเราทำงานบิ๊กสปาของเราเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าอ๋อปลั๊กคอยเป็นอย่างนี้เนาะ น็อตยึดเป็นอย่างนี้เนาะเวลาถอดออกถอดยังไงเท่านั้นเอง แผ่นกันแมลงอันเนี้ยเราก็ลอกนะครับลอก แถบ จากสติ๊กเกอร์ออกได้เลยนะตัวนี้ พอลอกเสร็จปุ๊บเราก็ไปติดตั้ง เอาวิธีการติดตั้งนะ เช็ควิธีการติดตั้งเราก็ทำความสะอาดบริเวณนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วให้สังเกตที่แผ่นเนี่ยเขาจะทำรอยเว้าไว้ให้เข้ารูปร่างตรงนี้ เราก็ค่อยๆนะครับใส่ไปแล้วก็เล็ง นะฮะโดยให้อยู่ประมาณนี้เนี่ยรอยเว้าต้องอยู่ตรงพุก นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย ครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับให้ยึดตรงจุดรอยเว้าตรงกลางเป็นตัวหลักนะครับ แล้วมันก็จะพอดีกันโอเคเนาะด้านล่างเขาก็จะพอดีกัน แผ่นกันลักษณะนี้จะเป็นกันแมลงเข้าพวกหนู งูนะครับเข้าไม่ได้ แต่สัตว์ตัวเล็กๆเช่นจิ้งจก กับแมงสาบก็ยังพอได้อยู่เนาะ แต่หลักๆถ้าเราไม่เปิดโหมดข้างในอ่ะถ้าไม่เปิดโหมดรับอากาศหมุนเวียนจากภายนอกเขาจะมีแผ่นแฟบอยู่ข้างในอีกอันนึงฮะเป็นแผ่นแฟบ การเปิดแอร์ออโต้นะ บางทีแผ่นแฟบมันทำงานเองนะครับ ให้ระวังนิดนึง กับอีกประเภทหนึ่งก็คือมันจะเป็นแผ่นทึบไปเลย แผ่นทึบก็จะกันได้ทั้งกลิ่นนะครับ แมลงทุกชนิด กันเสียงได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ นี่คือหลักๆก็คือเรื่องของการติดแผ่นกันเสียงกันกลิ่นพวกนี้นะครับ ก็แผ่นเสร็จนะครับ ก็สำรวจความเรียบร้อย แล้วเราก็ประกอบกลับนะครับ ย้อนขั้นตอนเดิมก็คือใส่รางน้ำฝนให้เรียบร้อยเนาะ แล้วอย่าลืมล็อกน็อตยึดชุดการปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ถ่ายวิธีประกอบให้นะ มันขั้นตอนเดียวกับตอนถอดแหละครับ แค่ย้อนขั้นตอน พอใส่รางน้ำฝนเสร็จแล้วก็ใส่แผงจิ้งหรีดนะครับ ใส่ก้านปัดน้ำฝนล็อกน็อตกลับก็โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถัดไปครับ